ผลการเลือกตั้งนายกอบจ.อุดรธานี สามารถชี้ไกลไปถึงอนาคต ไกลไปถึงการเลือกตั้งปี 2570 ได้หรือไม่ เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากนะครับ ปกติการเลือกตั้งนายกอบจ.ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไหนในช่วงที่ผ่านมา ก็มีความสนใจระดับหนึ่ง แต่ไม่เหมือนกับการเลือกตั้งนายกอบจ.ที่อุดรธานีเที่ยวนี้ครับ เที่ยวนี้ต้องถือว่ามีความสนใจไม่ใช่เฉพาะในจังหวัดอุดรธานีเท่านั้น เป็นความสนใจของคนไทยทั้งประเทศก็ว่าได้ เหตุผลสำคัญน่าจะอยู่ตรงที่ว่าแกนนำของสองพรรคการเมืองใหญ่ที่ส่งคนลงสมัครในนามพรรคเลยนะครับ คือพรรคเพื่อไทยและพรรคประชาชนนั้น ขนคนขนแกนนำลงไปช่วยกันหาเสียงเลือกตั้งครั้งนี้เต็มพิกัดเลยทีเดียว โดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยคุณทักษิณชินวัตรลงไปลุยด้วยตัวเอง เปิดเวทีปราศัย3เวที2วันไปนอนค้างคืนที่นั่นเลย พรรคประชาชนแน่นอนที่สุดครับ คุณพิธาบินมาจากอเมริกาเพื่อมาช่วยหาเสียงเลือกตั้ง แกนนำเกือบทุกคนลงไปช่วยกัน โดยเฉพาะประเด็นที่คุณทักษิณหยิบยกขึ้นมาแล้วก็พูดจาพาดพิงไปถึงพรรคประชาชน จนเกิดวิวาทะกันขึ้นมาแล้วสองพรรคการเมืองนั้นทำให้ความสนใจในการเลือกตั้งนายกอบจ.อุดรธานี เพิ่มเป็นกระแสสูงมากขึ้นไปอีกครับ อาจจะเรียกได้ว่าคุณทักษิณนั้นมาช่วยปลุกกระแสความสนใจในการเลือกตั้งนายกอบจ.อุดรธานีเลยก็ว่าได้ครับ ก่อนการเลือกตั้งหลายคนคาดการณ์ว่าพรรคเพื่อไทยน่าจะกำชัยชนะในการเลือกตั้งครั้งนี้ แต่จะชนะมากหรือน้อยแค่นั้นเอง ในส่วนของพรรคประชาชนนั้นแน่นอนที่สุดว่ากองเชียร์ก็คงหวังลึกๆว่าพรรคประชาชนอาจจะคว้าชัยชนะในการเลือกตั้งครั้งนี้ได้เช่นเดียวกัน แต่พอผลการเลือกตั้งออกมาก็เห็นได้ชัดเจนนะครับว่าพรรคเพื่อไทยได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งครั้งนี้ แต่ครั้นี้เราลองมาดูนะครับว่าคะแนนที่ได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งครั้งนี้จะส่งผลต่อไปถึงการเลือกตั้งใหญ่ในปี 2570 หรือไม่ ก่อนจะมาดูคะแนนในการเลือกตั้งอบจ.คราวนี้ลองย้อนไปดูคะแนนในการเลือกตั้งสสปี 62 สักนิดหนึ่งนะครับ การเลือกตั้งปีสส62 นั้นพรรคเพื่อไทยนะครับได้คะแนน 334,259 คะแนน ส่วนพรรคอนาคตใหม่หรือพรรคสีส้มตอนนั้นเนี่ยนะครับได้ 148,850 คะแนนนะพอมามีการเลือกตั้งสสปี 66 นะครับ ปรากฏว่าพรรคเพื่อไทยได้ 353,147 พรรคสีส้มนะครับตอนนั้นก็น่าจะชื่อพรรคก้าวไกลนะฮะได้ 185,097 คะแนนนะครับ นี่เป็นการเลือกตั้งสสจะเห็นได้ว่า พรรคนะฮะทั้งเพื่อไทยและพรรค ประชาชนตอนนี้ปัจจุบันนี้นะครับก็คือพรรคสีส้มเนี่ยก็ได้คะแนนเพิ่มขึ้นมาในการเลือกตั้งสสนะฮะแต่ พรรคสีส้มนะครับ62ไม่มีสสในพื้นที่นะครับแต่คะแนนปาร์ตี้ลิสต์นะฮะได้ถึง 140,000 ในขณะที่พรรคเพื่อไทยได้ 330,000 แต่พอเลือกตั้งสสปี 66 พรรคประชาชนหรือพรรคก้าวไกลหรือพรรคสีส้มเนี่ยได้สส1ที่นั่งในเขตอำเภอเมืองนะครับ แต่คะแนนปาร์ตี้ลิสต์กระโดดขึ้นมาเกือบ 300,000 คะแนนในขณะที่พรรคเพื่อไทยได้ 353,147 คะแนน นะฮะ นี่เป็นเรื่องของการคะแนนเลือกตั้งสสนะครับแต่พอมาดูการเลือกตั้งอบจ.ครับปี 63 เลือกนายกอบจ.เพื่อไทยได้ 325,933 คะแนน สีส้มได้ 185,801 คะแนนเพื่อไทยชนะได้นายกอบจ.มาเลือกตั้งอบจ.ปีนี้เพิ่งเลือกตั้งกันไปเมื่อวันอาทิตย์เนี่ยนะครับ ปรากฏว่าเพื่อไทยได้ 327,487 คะแนนแต่พรรคสีส้มได้ 268,675 คะแนน ถ้าเปรียบเทียบคะแนนนายกอบจ.ก็จะเห็นได้ว่า พรรคเพื่อไทยเนี่ย น่าจะใกล้เคียงกับของเดิมนะครับเพิ่มขึ้นมาหลักพัน ของเดิม 320,000 คราวนี้ก็ 320,000 แต่พรรคสีส้มนั้นคราวที่แล้วปี 63 4 ปีที่แล้วได้ 185,000 แต่คราวนี้ได้ 268,000 มากขึ้นมานะครับมากขึ้นมาหลายหมื่นคะแนนอาจจะ 6-7 หมื่นคะแนนเลยทีเดียว นะ ลองมาดูคะแนนอย่างนี้แล้วเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดว่าพรรคเพื่อไทยนั้น คะแนนเลือกนายกอบจ.เมื่อ4 ปีที่แล้วกับคราวนี้ไม่ต่างกันมากเรียกว่าเท่าเดิมก็ว่าได้ นะครับในขณะที่พรรคสีส้มนั้นคะแนนเพิ่มขึ้นมา ทั้งๆที่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย คุณทักษิณลงไปถึงขนาดนี้เนี่ยคะแนนเลือกเพื่อไทยน่าจะเพิ่มมากขึ้น เท่ากับว่าครั้งนี้ เป็นไปได้หรือไม่ว่าคุณทักษิณลงไปเท่ากับไปช่วยตรึงคะแนนเสียง ของพรรคเพื่อไทยมากกว่าที่จะไปเพิ่มคะแนน แต่ในส่วนของพรรค สีส้มนั้นเนี่ย นะครับแกนนำต่างๆลงไปช่วยกันเนี่ยช่วยเพิ่มคะแนน นะฮะเพราะฉะนั้น คราวผลการเลือกตั้งที่ออกมาคราวนี้เนี่ย จะชี้ไปถึงการเลือกตั้ง ปี 70 เลยหรือไม่ว่า ผลจะออกมาคล้ายๆกันว่า พรรคเพื่อไทย จะกวาดทั้ง อุดรธานีอาจจะ เหลือให้พรรคประชาชนบ้างเล็กน้อย จะเป็นอย่างนั้นหรือไม่ยังไม่แน่นะครับเพราะอะไรครับเพราะเงื่อนไขในการเลือกตั้งสส กับอบจ.ต่างกัน เลือกตั้งสสมีการเลือกตั้งล่วงหน้า นะครับมีตั้งเลือกตั้งนอกเขต เลือกตั้งอบจไม่มีเลือกตั้งล่วงหน้าไม่มีเลือกตั้งนอกเขตนะครับคนที่อยู่อุดรธานีทำงานอยู่กรุงเทพ ต้องการจะเลือกนายกอบจต้องเดินทางกลับไปเลือกที่อุดรธานีแต่ถ้าเลือกสสคุณอยู่อุดรธานี คุณสามารถเลือกที่กรุงเทพได้เรียกว่าเลือกตั้งนอกเขต เลือกตั้งล่วงหน้าคุณก็สามารถเลือกได้ถ้าเกิดคุณมีภารกิจในวันเลือกตั้งแต่ อบจไม่มีครับตรงนี้หรือเปล่าเป็นเหตุผลที่ทำให้ คะแนนของคนที่มาสนับสนุนพรรคประชาชนน่าจะลดน้อยถอยลงเพราะว่า พรรคประชาชนส่วนหนึ่งก็น่าจะเป็นคนหนุ่มสาวที่อยู่ในเขตเมืองซึ่ง จำนวนไม่น้อยก็น่าจะทำงานอยู่ที่กรุงเทพหรือจังหวัดอื่นๆของประเทศไทย นะครับจะทำให้ คะแนน ไม่ได้มาเพิ่มมากขึ้นเท่ากับตอนเลือกตั้งสสปี66ที่ 290,000 หรือเกือบ 300,000 ได้เพียง 268,000 ห่างกันอีกประมาณ 30,000 คะแนน นะแต่เมื่อมาดูการเลือกตั้งปี 70 เราจะเห็นได้ชัดเจนว่าไม่ใช่การแข่งขันระหว่างสองพรรคแล้วเพื่อไทยกับประชาชน ยังมีพรรคภูมิใจไทย และก็พรรคอื่นๆอีกหลายพรรค พรรคที่ตั้งขึ้นใหม่ ต้องมาช่วงชิง จำนวนคนที่มาเลือกตั้งคราวนี้เลือกตั้งประมาณ 50% เลือกตั้งสสอาจจะเพิ่มขึ้นไปถึง 60% หรือ 70% ก็ตาม แต่ก็จะมีพรรคอื่นๆเข้ามาช่วงชิงพื้นที่กันมากยิ่งขึ้นครับ เพราะฉะนั้นถึงแม้คราวนี้พรรคเพื่อไทยจะชนะ การเลือกตั้งได้เป็นนายกอบจ.แต่ก็ไม่ใช่เป็นปัจจัยชี้ขาดว่าคราวหน้าพรรคเพื่อไทยจะกวาด การเป็นสส เต็มพื้นที่อุดรธานี เหมือนอย่างที่คุณทักษิณคาดหวังหรือเหมือนอย่างที่แกนนำของพรรคเพื่อไทยคาดหวังส่วนพรรคประชาชนนั้น คะแนนที่ได้เพิ่ม แน่นอนที่สุดครับคงเป็นกำลังใจ แต่ถ้าจะเอาให้ชนะการเลือกตั้งได้สส มากกว่าที่เคยมีอยู่หนึ่งที่นั่งในอุดรธานี พรรคประชาชนก็คงจะต้องปรับวิธีการทำงานเพิ่มมากขึ้นว่าทำยังไง ถึงจะชนะ คะแนนเสียงในพื้นที่รอบนอกไม่ใช่เฉพาะในพื้นที่อำเภอเมืองเท่านั้นเอง